มาจอนอ่าดอนเฮาเป็นแนวเดินนี่นะมันคือเก่าอยู่บ่แต่ก่อนมันแก้วเท่าใดฮะเบียร์
เออมากิน
ก่อนแก้วเก้าพัน
มันขึ้นมาสิบสามพัน
เก้าแล้วขึ้นมาสิบขึ้นมาช่วงเงินบาทขึ้นหันมาเป็นสิบเอ็ด
ตอนนี้เด้
ตอนนี้ระดับสิบสามที่
โอ้ขึ้นมาตั้งสี่พันเนาะ
นะแต่ยังจะขึ้นอีกยังจะลงจักเลยเดี๋ยวนี้
บ่ฮู้มันอยู่กับเงินบาทเนาะอ้าอยู่เบียร์ลาวก็บ่ได้นี่นะเขาก็ผลิตอยู่ไทยอยู่ลาวนี่นะมันคือสิขึ้นนำเงินบาทวะ
ก็บ่ฮู้คือกันแล้วก็เศรษฐกิจขึ้นแล้วก็ราคาเครื่องขึ้นนำอีก
บ่เงินเบียร์ลาวนี่มันผลิตอยู่ลาวแม่นบ่มันบ่ได้นำเข้าไทยนะเนาะ
ผลิตอยู่ละ
เออเห็นอุ่นข้าววะโอ้นึ่งเอาวะคือบ่ปิ้งคือบ่เหนียวคือบ่ขางไฟเอาฮะนึ่งเอามันจั่งสุกไวเนาะเฮ็ดสิแต่งกินแนวใดเนาะปิงเฮ็ดแจ่วบ่เนาะ
ไงมายามเธอเราฝนตกตลอดเนาะ
<laughs> มายามปิงแต่ละ
สวนขนาดนี้ปีนก็มากับฝนแท้ฝนว่า
มายามฝนจั่งซี้ล่ะ
ปีนี้ก็เดียดแท้เด็ดว่ามันมาตกใส่เฮือนเราฝนเลย
เออ
ฝนนี่ก็ฟ้าเนี่ย
แจ่วนี่วะเนาะลองซิมเบิ่งดอกมันขาดหยังวะทุบใส่ได้วะเด้อ
มันเอาตัวหมกดิบมันใส่มันบ่เผ็ดครับ
อืม
เผ็ดมาดิบอันนี้นี่
มา ซิมเบิ่ง
เพื่อ
เป็นแนวเด้อเออมันต้องใส่หอมเนาะใส่หอมใส่หอมป้อมมันจั่งสิเข้า
โอ้โห เล่นเล็กหลักผมพี่ใช่เล็กหลัก
อันนี้ต้องตำวะมันจั่งสิเผ็ดเนาะ
ใส่น้ำยำ
มันจั่งสิเผ็ดใส่กันอุเพี้ย
ผ่านเนอะ
อีกแล้วก็ได้ดิ
แกงเนี่ยมันบ่มีแล้วแหมมันบ่อยากกินมันบ่งาม
แล้วแล้วก็ได้
เอ๊ะเอาหยังมาใส่แกง
นี่นี่
ฮะ
บ่งามมันบ่งามเบิ่งเบิ่งแล้ว
ผักน้ำเลือดเลย
บุญเด้บักหลายหลาย
เนี่ยเก็บนี่ใส่ก็ได้นะ
เนาะบ่โอ้ยก็งามปานนั้นล่ะเว้ยคือจั่งว่าไคแน่ล่ะเนาะอืมก็พอได้ล่ะเนาะ
ไปโอ้มือมือน่ะ
ได้หรือเปล่า
ได้บ่
อ่าใส่เกลือหนึ่งบ่
อืมใส่เกลือจักหน่อยก็ได้
เค็มไป
มามา
เค็มมาลูกไปทุกคนนี่เขาเค็มนี่บ่มาบ่นี่
อ่ะอ่ะแซ่บอยู่นะเนาะผู้เฒ่าสิยำบ่ได้นั่น
โอ้บ่ได้
มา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 อืม
หมกปลาน้อย
มันก็แซ่บอยู่ปาดนี่บ่หมกปลาอั่นปลาปกกันวะ
ปลาน้อย
นั่นแหละหมกของปลา
ปลาน้อยกินนมไหม
ปลาซิวหวะ
ปลากบน้อย
อืม
แซ่บบ่
ปลาอยู่ทุ่งนาแต่
อืม
ปลาน้อยทุ่งนา
โอ้ถึงวันนี่เนาะหลายแท้หลายว่าเว้ยมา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 
ถ้าแกงก็เอ้ยเพชรเนี่ยมามาป้านนี่เนาะ
มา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 กินเล่นๆไปเนาะ
อืม
กินกินกิน
มาจอนอ่าดอนเฮาเป็นแนวเดินนี่นะมันคือเก่าอยู่บ่แต่ก่อนมันแก้วเท่าใดฮะเฮีย
เออมากิน
ก่อนแก้วเก้าพัน
มันขึ้นมาสิบสามพัน
เก้าแล้วขึ้นมาสิบขึ้นมาช่วงเงินบาทขึ้นหันมาเป็นสิบเอ็ด
ตอนนี้เด้
ตอนนี้ระดับสิบสามที่
โอ้ขึ้นมาตั้งสี่พันเนาะ
นะจะยังจะขึ้นอีกยังจะลงจักเลยเดี๋ยวนี้
บ่ฮู้มันอยู่กับเงินบาทเนาะอ้าอยู่เบียร์ลาวก็บ่ได้นี่นะเขาก็ผลิตอยู่ไทยอยู่ลาวนี่นะมันคือสิขึ้นนำเงินบาทวะ
ก็บ่ฮู้คือกันแล้วก็เศรษฐกิจขึ้นแล้วก็ราคาเครื่องขึ้นนำอีก
บ่เงินเบียร์ลาวนี่มันผลิตอยู่ลาวแม่นบ่มันบ่ได้นำเข้าไทยนะเนาะ
ผลิตอยู่ลาว
แต่อันราคาน้ำมันเด้ไอ้
ขนส่งเนาะค่าขนส่งเนาะ
ส่งของแพง
มามาพิงมาเอาเอาเบียร์ให้พิงนะมา
พอได้ไฟเลยดองอืมเดี๋ยวจะเอาหนึ่งวานมากิน
มีใช้ที่ไหม
ตัวนั้นแม่นอีหยังเนาะนั่นเนาะ
เออ แล้วเลยว่าเนี่ยตักใส่อันถ้วยแล้วก็เอาอันตัวนี้ออกเนาะ
นึก โน
เอามาสุกๆไป
ไอ้ตักใส่ถ้วยแล้วเอานี้ออกเนาะ
หึ อืมแม่นตัวนี้แม่นอีหยังแม่นอีหยังนี่
มันถึงกินข้าวอาหารหลาย หนึ่งหน่อไม้
นอเซ่
หน่อนั่นโอ้
ห้อง
ตักออกอยู่บ่ห่ามันเย็นเราก็เสียบใหม่
ยังบ่เลย
มันได้กินร้อนๆแหน่อันแนวนี้อืมอ่ะๆๆๆอ่ะพิงเอา
จนจะไป
<laughs> ตำจอกให้ดู
อ่ะมีแห้งๆเด้อ
<laughs> อยู่ดีมีแรงบ่ได้พ้อกันโดนนะสามปีสี่ปีแล้วเนาะพิงเนาะ
มามาเมื่อวานพอดี
ตัวนี้หน่ออิหยังก็เอิ้น
หน่อไม้หนึ่งหน่อบง
หน่อบง
สัตว์เลย
หน่อเซแล้วก็เอามันหนึ่ง
อืมไปหน่อยหนึ่งเออ
นี่เอาถ้วยมาตักใส่เลยแม่นี่นะ
อืมเอาแล้วแต่
เป็นว่าไงครับ
ก่อน
อืม
พ่อแม่มากินข้าวแม่
มาเด้อมาเด้อแม่เฒ่ามาพี่แม่มากินให้มันแล้วเด้
แม่เราอันไป
มันไปไสล่ะ
บ่บ่ซ้อมได้หายบ่ได้
ไต้เทียนบ่
บ่ไปเอาเทียนมาให้ลูก
อืมข้าขึ้นละ
เทียนอยู่บ่น่ะ
ขอบแม่แม่มึงเจ๋
อ้าวกิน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 
กินแล้วเจ้
ตักให้แม่นี่เด้อ
เมื่อกันมันสั่งสั่งปุ๊บนะ
ที่ โดนเห็นกันทำไม
เอามากินข้าวเรือนน้องพิงเนาะบ่ได้พ้อกันโดนโดนสามปีแล้ว <laughs> อ้าวกิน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 อืม
บวกบวกมาไม่แต่
อ่ะกินกินกินสดเอาโลดพ่อเฒ่า
ดองใจจริง
แต่คิดดอกมันหิวมามานะ
ฮะ
ดอกนี่นี่มาละ
อืม
บอกว่าบัดขึ้นเฮือนใหม่เอออ้ายมาพาเอื้อยมายาม
ฮะ <laughs>
ๆเออเอาครอบครัวมาเลยต้องพามาเที่ยว
สิขึ้นเรือนใหม่เดือนใด
โอ้บ่มีเรื่องเทื่อ
อืมเฮาสิมาอยู่แต่ขึ้นเดือนเรือนใหม่
ประมาณสองสามปีอาจน่าจะขึ้น
บ่ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
นั่นแหละช่วงนี้เงินดอกแพงเงินดอลลาร์ก็ขึ้นคำก็ขึ้น
อ่า